ฮะ หัวใจ
ขาดบ่
โอ้โหย
เรียบร้อย กระสอบบดีใช่ไหมคะ
ฮะ
กระสอบมันยังบ่อันนั่นอยู่ ขาดซ้ำ
ขาด
ไปทอนน้ำกันเลย
ค่อยเมื่อยได้อเฮ้ย
<laughs> ธรรมดา
ฮ่า อื้อ โอ้ย ไป
ห้ามเพิ่นบ่เอาเนาะ
ฮะ
เพิ่นบ่เคยไปซื้อบ่ห้ามนะ
หำไหน อ่าตรงนะบ่นางเอ้ย ตรงเลยเนาะ โดย เคยัง เคแล้วเนาะ โดย อ้าวปลาลูกหลาปลาลงปลาลูกปลา ลงมาลูกลอยมามาพี่มา
เปิดไว้ก็ได้เปิดอัน
อ๋อป้าไปยิงก็ได้น้องเนาะอีหลาบ่ลงก็อีหลานั่งหันบ่จะนั่งหันเด้อ
เปิดประตูให้นั่ง
หืมมา มาขับรถบ่ลูกขับรถเด้อ บุญบืนมาบุญบืนนะบุญบืนขับรถมาอ่าขับรถเด้อ เดี๋ยวพอปิดประตูไว้ก่อนเด้อ โดย อ่า
เปิดรถมาได้แม่น่ะ สาว
ฮะ
นั่นแม่น่ะ
อันไหนบ่บ่เขาเปิดกระจกไว้อยู่ เปิดไว้ช่องทางนะ
แล้วขับรถมายังเนี่ย
ฮะ
แล้วขับรถมายัง คือจะออกไปแล้ว
กับสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องทางลาวสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ทางไทยพ่อแม่พี่น้องทางต่างประเทศเนาะพี่เนาะ พี่น้องมาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับลุงเฮิมชาแนลคือเก่าคือเดิมอยู่เฮือนพี่น้องเมื่อคืนนี้ก็เดินทางมาฮอดพี่กับประมาณอยู่ อ่าสิบ เอ็ดโมงสิบโมงกับสิบเอ็ดโมงเนาะมากับแวะเฮือนแม่น้องน้ำผิงวันเกิดน้องน้ำผิง อ่าเมื่อคืนนี่ก็นั่ง เว้านั่งลมนั่งแอนกันอยู่กับโอ้เพื่อมาฮอดเฮือนก็เกือบตีหนึ่งพอดีพี่น้องเนาะบ่ายโมงหนึ่ง อ่าก็ มาแต่เหนือพี่น้องเนาะกำลังตากกันนะหักไม้หักยาไว้ให้มันแห้งอยู่พี่น้องเอ้ย อ่าสิส่งขึ้นให้ทางอ่าทางเอื้อยเพิ่นอยู่ทางเวียงว่าซั่นว่า อ่ามันแห้งก่อนยันเฮาแพ็คเครื่องไว้เลยมัน อ่า เน่ายันมันบูดว่าง่ายซะเนาะ
มัน ทำไมมันบ่แห้งแม่นบ่
แม่น อ่าเจ้าถามพ่อว่าถอยไหมหยังซะบ่
ใส่รถมาหยัง
ก็คือแบบว่าอ่า จังซี่พี่น้องเนาะก็คือ เงินเดือนออกมาไปจ่ายค่า ซ่อมรถ อ่า
เย็นยังหวัน
มันเบิดเงินเบิดเว้าเว้าจากใจแล้วว่าแม่นว่าเว้าบ่ดีเลย เพราะในชีวิตนี่มัน นี่แหละมันเบิดพี่น้องเนาะ มันบ่มีเลยว่าไงว่าถามว่ามีบ่ก็มีบ่ได้ขาดได้เคิน นี่ สิบพันกีบ
เงินอยู่เด้
เป็นหยังจังว่าเป็นหยังจังว่าบ่ให้มันเบิดเกลี้ยงกระเป๋า เพราะว่าคันมันเบิดเกลี้ยงกระเป๋าแล้ว ผีสิตามเล่าก้นเพิ่นว่า อันนี้ฝันกันผีตามเล่าก้นพี่น้องเอ้ย จงไว้ สิบพันกีบอันนี้จากใจลุงได้เลยนี่นะก็มีซำนี้เนาะถอยรถบ้านนี่บ่แม่นหยังทาง อ่า ลุง เสียข้าวเจ้าไปขายพี่น้องเอ้ยเพราะว่า เฮาบ่ได้กินว่าง่ายซะ อ่าเอาไปขายเพื่อเติมน้ำมูกน้ำมันเดินทางไปหาพี่หาน้องเนาะ อ่าอันนี้มันก็ขมั่งข้างนี้มากเลยนะพี่น้องเอ้ยว่าไงมันมันเว้าเว้าภาษาบ้านเฮากับ มันจำเป็นแหละมันมันขมั่งแหละ เฮาก็เอามาอ่าเอาไว้กับบ่ได้กินยันมันว่ายันมันดำเนาะ
มันดำ
มันดำเนี่ยก็เลยสิเอา
มันบ่ขาวปานใด
อ่า มาขายแล้วก็สิเอาไปเติมน้ำมูกน้ำมันไปซื้อผักของ ต้อนพี่ เอ่อน้อง ผู้เขาสิไปเยี่ยมไปยามอะไรเนาะพี่เนาะ คันว่าเขาสิหยุดมันก็หยุดบ่ได้ใช่ว่าเขาบ่มีเงินนะหยุดก็มันก็ มันก็จังไดอยู่เด้อ่าก็คือ เอ่อ มันก็ อ่าเป็นงานของเฮาว่าไงซะพี่น้องเนาะเวลามันขาดมันก็ขาดได้พี่น้องเวลามันเขินมันก็เขินในคนเฮา เพราะฉะนั้นก็ อย่าว่ากันนะพี่น้องเอ้ยนี่คือจากใจเลยสาบานเลยเอ้า พี่น้องบ่เชื่อว่า เออเป็นไปได้เหรอนู่นนี่นั่นนะอีหลีอันนี้คือความจริงเลย สิจะขายข้าวไปเติมน้ำมันรถ เพื่อออกไปพี่น้องว่าบางคนว่า อ่าเป็นหยังคือบ่ไปนำกัน ว่าไงว่าบางคนตื่นเช้าบางคนตื่นสวยเนาะว่าไงว่าให้หมู่มารับหมู่มารับมาส่งมันก็จังไดอยู่เฮาก็มีรถอยู่ก็เกรงใจหมู่แล้วคันแบบว่าไปกับประธานป้องบ่บ่ยาวบ่ที่เพิ่นบ่ได้มีรถมีรางแบบนี้เฮาก็ไปนำกันได้ แต่ว่าแบบไปนำกันกับบ่บุญนี่สิบางเทื่อกับบ่ยาวอาจสิไปกับบุญลุงอาจสิไปกับประธานป้อง อ่าบางเทื่อบ่เตียงแล้วบ่ว่างก็นะเพราะว่าบางเทื่อก็ อ่า บ่จันก็ไปกับบ่บุญมันป่าสินะบ่แม่นบุญสารวันสินะ
น้องเคยแล้ว
โดย ลุงก็เลยสิไปผู้เดียวสมมุติว่า อ่าลุงสิให้บอลี่มารับบัด ทางอันว่าบอลี่ก็ อ่าเราค่อนข้างเราสิตื่นสวยแน่เผื่อว่าเพิ่นสิไปบ่ายโมงบ่ายสองเฮาบัด อ่าเผื่อน้องมันมารับบัดเจ้าของบัด ง่วงแหละบัดทีนี้มันก็เลยแบบกันขี้คร้าน อ่ะไปพี่น้องไปอันนี้ก็เข้า
เดือนยาวติ
โดย
แต่ก็ ของกระตกลงได้เป็นบ่
เอาลงมาแล้วเอาลงแล้วลูกเอาลงอีหลาเพิ่นอยู่หั่นเนาะ เข้ากระถามว่าหลายบ่พี่น้องมันก็บ่ได้หลายหรอกพี่น้องเอ้ยก็ อ่า อันนี้ก็มีแต่ข้าวข้าวเจ้านะพี่น้องเอ้ยเบิ่ง อ่ากิโลเท่าไหร่เฮ้ยนางซุมื้อนี้เพิ่นว่า
เห็นแม่ลูกเปลวขายเมื่อนั้นว่าโลละ เก้าพัน
แม่น้องเปียวก็ขายข้าวคือกันบ่
อ๋อเรากันเนาะ
เออโลละ เก้าพัน กีบ
แม่น
โอ้ อันนี้ข้าวเจ้านะพี่น้องเอ้ย
ข้าวเหนียว
ฮะ
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวสอบนึง
ตะวันหัก
บ่รู้ว่าอยู่สอบใด
แพง บ่สีมันคือกัน
เออ
เอาไปเถอะมันไม่ได้นี่
หนึ่งสอบผ่านไป สองต่อสองสอบตามมาพี่น้องเอ้ย ฮะ ฮะ
เสียดายสายเลยของ
ฮะ
พี่เออ
ฮะ ฮะ
คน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 ไล่ตา
โดยโดยถ่ายอยู่พุ่นละถ่ายอยู่พุ่นละ อึ๊บ ฮะจ้ะ สอบที่สาม ให้พ่อเอาไปขายเบิดเลยบ่แม่ ฮะ ข้าวกินเจ้ามีอยู่บ่ใครถามเจ้าเนี่ย
อืม
คน
เจ้าไอเต้ได้มาสีสอบเดียวนึง
โอ้
แต่เลี้ยวหน้ามานี่
เออที่เรือหลายๆนี่เรือข้าวเจ้าเนาะ
แม่น แล้วสีให้สาวสองสอบ
เอาข้าวอันสองขอดนี่เป็นข้าวยังสละ
เขาปลูกเอาไปโลดไม่ได้เฮ็ดแล้ว มีข้าวเจ้าข้าวเจ้าข้าวเหนียวอันนั้นน่ะสองขวดนั่นน่ะ
ข้าวเหนียวไว้ซีกินซะเป็นยัง
มีอยู่
<laughs> หอบได้หวัดนี่ สี่ สี่สอบ โอ้ยเนาะ
หนูวุ่นวุ่นคืนน่ะ
โดย อ๋อผมไปป้าไปให้น้องหนูกินว่าจะสอบหนึ่ง
โอ้ยไว้ดอก
ฮะ
ต้องเอาไว้ดอก เดี๋ยวฮะ เดี๋ยวมันก็หากินได้ไหม
ฮะ
เดี๋ยวมันก็หากินได้ไหม
เออ ฮึ
อุ้ย <laughs> ข้าวหั่นบ่แห้งก็เลยแบบว่าไปอบไว้โดด กลายเป็นข้าวแบบ
บ่งามบ่
ดำ แม่นลำ บ่งาม
เอ อ
เวลาเราหุงมันสิเหม็น เอิ้นเหม็นหยังนะ
มินทราบบ่
แม่นเหม็นสาบ
อ๋อ
เลยว่าสมมุติว่าเราอยากหุงเราก็ซื้อเอาสักห้าโลมา หุงอะนะ
โดย ฮะ สี่หกโอ้หกสอบ ว่ามันสิบ่ได้หลายล้านแต่อยู่บ่เฮ้ย
อืม
อ่า
เหงื่อแตกพากๆ <laughs>
อย่าดราม่าเด้อเพียงเด้อ อันนี้นี่เว่าอีหลีเว่าแท้
ดราม่ายังมาขายข้าวเฮาเนาะ
โดย
ขายข้าวเฮาเฮ็ดเนาะ
เขาบ่ได้เอาเขาเขาบ่ได้เอาหยังของผู้อื่นมาขายเนาะ
<laughs>
ไปลักไปขโมยของผู้อื่นมาขายก็ยังว่าได้เนาะ โอ้โห น้องหนูเพิ่นมากินนี่กองทั่วบ้านทั่วเมืองอยู่
กับข้าวมันจะได้น่องแล้วมันก็ได้แบบข้าวบ่นั่นเนาะ
ฮะ
ข้าวมันจะได้น่องไงเด้เฮ็ดอีกเด้
อ๋อ ว่าไงเขาไม่ใช่นอกเนี่ยเขาต้องเอาขายเขาก็ออกบ่
แมนแมน
ฮ่าทุ โดย
หอบหอบ <laughs> ยังบ่เบิดอยู่บ่
ยังไหน
หลายสอบอะดี
ฮะ
หลายสอบอะดี
โดย ลายอยู่ อืม ฮะ อึ๊บ
ปีนี้ไม่ได้ใส่ข้าวเจ้าปีนี้
บริษัทเนาะ
พอเดียวคำว่า
มันมีแต่ข้าวเจ้าบ่ได้ได้พี่น้องเอ้ยนี่นะ
คำว่าถ้าอยากกินห้ามสิเปลี่ยนอันน้ำเพิ่นนะ
โดย ปอเสียง เฮาปันควายตู้บาดที่นี่ โอ้โห
อาบน้ำใหม่ซะหาว่าจ้ะ
ฮะ
<laughs>
หัวใจ
ขาดบ่
โอ้โห
เรียบร้อย กระสอบบดีใช่ไหมคะ
ฮะ
กระสอบมันยังบ่อันนั่นอยู่ ขาดซ้ำ อืม
ขาด
ได้ดอกค่อยโจมลง
โดย อันว่าอันข้าวเจ้าว่านั่งอันว่าทีนี่นี่ล่ะ
เป็นขอดนะบ่
โดย
มีข้าวเจ้ากับไอ้ข้าวอันนี้
อันว่าข้าวเหนียวนี่ตัวใดข้าวเหนียวนะ
ข้าวเหนียวโจมมาแล้ว
ฮะ
แล้วโจมมาแล้ว
เขาสิฮู้ได้ไงว่าเป็นข้าวเหนียวข้าวเจ้า
มันมิดแรงมิดขาว
ให้เพิ่นแยกเบิ่งเนาะ
อืม
โอ้อันนี้คือนักแถววะ
<laughs> เขาพัดได้เขาว่าพัด
โอ้เขามันมีตึงบัดบ่
แม่
มาคุย
นี่ใบเห็ดใบเห็ดเขาปลูกแต่ว่าไม่ได้เอาแล้ว พอดีเอาน้ำข้าวข้าวแม่น้องเปลว
อันกระสอบนั่นน่ะคือข้าวเหนียวเนาะ
ข้าวเหนียว
บอกไปแกเนาะ
เมาตัวนั้น <laughs> ข้าวมันขาวตัวนั้นน่ะ
เออเพิ่นเอามาเปลี่ยนบ่
แม่น มันมันดำมันน่ะ มันจะมีข้าวข้าวเหนียวมันจะมีอีกชอบนึงเด้อมันมันจะมีแดงๆดอก
ฮะ
เจาะเบิ่งเดี๋ยวโจมโตที่จะโจมมาตอนแรกมาจัก
เออ โอ้ยขึ้นก่อนเนาะ
ขึ้นแล้วว่าขึ้นนั่นน่ะแต่คือไปโจมตัวนี้แล้วโจมนี่ขึ้นไปแล้วค่อยขึ้นไปทอนน้ำกันเลย
ฮะ ค่อยเมื่อยเด้อเฮ้ย
<laughs> ธรรมดา
ฮ่า อื้อ
อืม
ไป
ห้ามเพิ่นบ่เอาเนาะ
ฮะ
เพิ่นบ่เคยไปชื่อว่าห้ามนะ
หำไหน
ห้ามหันแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวขึ้นเที่ยวหน้าดู พ่อเสียไปให้หมูอยู่เพื่อนโรงเรียนอยู่
ให้เพิ่นมาเอาเพิ่นก็บ่มาเอา
ผู้เฒ่านะวะ ฮะน่าจะค่อยเฮ็ดตั้งแต่
อันไม้ไม้ตกนะ
ฮะ
ไม้ตกนะระวังอะ เอากันนึกพนึกไล่เนาะ
โดย
เจ้าโจบาบ่มีเงินเงินอยู่เงินเติมน้ำมันอยู่อ้าวสั่น
เออ เดี๋ยวขออนุญาตก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
นี่คือข้าวเต็มรถ
<laughs>
<laughs> ใช่ จ๊ะเอ
ทูจ้าพี่น้องนี่เด้อ
สบายดีกันดูละ จ้า จ้านะแม่ดิ้นยังอะนะ สบายดีก่อนดูละ no no ไม่ใช่จะขอเป็นคนเฮ็ด สบายดีแม่ก่อนสบายดี เพิ่นประดิษฐ์อัญญาลม
แม่
ฮะ
ใช่มันบ่ล่มบ่
ฮะ
มันบ่มันบ่ตกบ่เจ้าวะ
บ่ตกหรอกเดี๋ยวคอยคัดไปเนาะพระจิไปตก
โดย อ่า ใช้มาพี่ด้วย
ลูกสาวจะดินยาลม
บ่เป็นหยังดอกเจ้า
นางแกะหมดเลย
โดย อ่า ทั้งหมดทั้งมวลก็สิบปลายศอกพี่น้องเอ้ย บ่รู้ว่าสิได้จัก บ่รู้ว่าสิได้จักล้านเนาะอ่า ถ้าไป อ่า ติดตามกันมองคายพี่น้องวันนี้เนาะโอเคพี่น้องเอ้ยอ่าว่าเขาสิได้เงินเท่าไหร่เนาะ ว่าสิอยู่ได้จักมื้อ
เดี๋ยวจะมา
แม่น พอเงินเดือนออกมาก็เบิดเลยนะพี่น้องลุงบอกว่าลุงบ่อยากเป็นหนี้เพิ่นหลายนะเพราะว่าค่าซ่อมรถมันตกอยู่ประมาณ
ห้าสิบล้านบ่
ห้าสิบล้าน
เป็นเงินบาทกัน
เป็นเงินบาทนะเจ็ดหมื่นกว่า เจ็ดหมื่นกว่าบาท เงินเดือนออกมาก็ว่าไงว่าเงินก็ อันนี้ก็ทั้งเงิน อ่า
เป็นช่วยแน่
แม่นเงินทางแม่เพิ่นอยู่ทางอันว่าสหรัฐอเมริกากับ พ่อเพิ่นซอยมาอยู่อ่า ก็ สามสี่ร้อยนี่แหละพี่น้องเนาะสามสี่ร้อยเพิ่นซอยผู้ใหญ่ทั้งสองทางแม่ผู้หนึงเพิ่นก็
อืม
อ่าซอยมาสองร้อยห้าสิบ ก็อันนี้แหละที่เหลือลุงก็ เอาเงินเก็บลุงแน่อะไรก็เงินเงินเดือนออกแน่เมื่อกี้นี้แน่ โมใส่ไปเลยถิ่มไว้น้ำบัญชี สองพัน บาทพี่น้องเอ้ย ใช่ตั้งแต่มื้อวันที่ยี่สิบสี่ มาฮอดมื้อนี้วันที่เท่าไหร่มื้อนี้วันที่สิบเจ็ดเนาะ
เจ็ด
อ่าใช้มาสามมื้อเงิน สองพัน บาทได้ใช้สามมื้อถือว่าเก่งเติบขึ้นเหนือเมื่อกี้นี่นะ
มันออกแล้วก็เป็น ใช่นี่แล้วก็เหลือเงิน สองพัน บาท
แม่ได้ก็ขึ้นไปเหนือ
ใช่
โอ้ย
เป็นรถแม่น้องเปียวว่าแล้ว
พูดเสียงรถแม่น้องเปียวเพิ่นมาเลย โอ้ยฮะน้องพี่น้องจังได๋กะ ชีวิตยังบ่สิ้นมันก็ต้องลิ้นต่อไป คันสิหยุดกับหยุดบ่ได้เด้มันเป็นเวียกเฮานะ หยุดบ่เป็นมันหยุดบ่ได้ อ่ามีแต่ว่าสิเอาเข้านี่ไปขาย อ่าแล้วก็เติมน้ำมันน้ำมันไปเยี่ยมพี่เยี่ยมน้องหั่นแหละ ก็คือลุงว่าแหละคันว่าที่จริงก็หยุดก็ อ่ามันหยุดบ่ได้เพราะว่ามันเป็นเวียกเฮาเด้ คันเฮาบ่หาบัดแฮง บ่มีนะ แม่น้องเปียวเอ้ย
แน่ไหม
บ่เป็นบ่เป็นแม่ค้าซื้อข้าวซื้อน้ำบ่วะ เอาเข้าไปขายนะ
มา มาเปิดข่าวเมียไปขายมั้งเนี่ย
โนไหวนะ
สบายดี ป่าล็อกเจ้ากะ
อีหลีได้เป็นเปียวสาบานนะยังว่าอยู่เงินติดกระเป๋า สิบพัน กีบเดี๋ยวนี้นะ
คือเงินเดือนออกกี่นี่
เดือนออกกี่นี่กระจายค่ารถนี่เด้
โอ้ยเนาะ
จะซ่อมค่างวดรถนี่เจ็ด เจ็ดหมื่นแปดหมื่นบาท
เว้าตาคิวะแล้วแท้พี่น้อง
เอ้าอีหลีได้พี่น้องไงน่ะเหลือสิบพันยังว่าอยู่ตอนแรกว่าสิว่าสิบ่ให้มันเหลือบัด ยันผีตามเล่าก้นก็มานี่เอ้าเพราะมันมีขอนทงแน่วะ อ่ะ
เนาะ ที่แล้วไปพี่น้องไว้เป็นหนี้เป็นสิน
ฮะ โดย
บ่จ่ายเพิ่นเพิ่นก็บ่ให้ยืมแล้วเนาะบัดหน้าเนาะ
อะโตสั่งว่าแท้เฮ็ดเฮ็ด บอกไว้เลย อ้าวสั่งว่าอะไร อ่าที่จริงก็
สิกุ้มเรือนจะว่าจะไปขายนี่นะ
ก็ยังว่าอยู่ต่อจักสิยืดชีวิตไปฮอดมื้อใดยังว่าอยู่ว่าอีหลี
ไอ้เนาะ
ก็สิประหยัดใช้และเติมน้ำมันรถนี่ บ่เคยเติมจักเทื่อตั้งแต่ซื้อรถมายี่สิบห้าพันกีบ เมื่อเติมยี่สิบห้าพันเหมือนเลือกปั๊มจนเดียวบ้างน่ะ
จะหาบ้าน
ยี่สิบห้าพัน
นิดนึงว่ะ
นิดนึง
ไอ้ก็บอกให้พี่น้อง
อ่ะ
มาเชียงท่านไปเยอะไปมาเชียงไป
แบบ ไหวได้บางเทื่อแบบว่าเอ้ามันมันเด็กปั๊มเขาจนเดียวบ้างหน้าแล้วเขาว่าเขาค่อยเชื่อเลยว่าเขาด่าค่อยแน่ๆเลยแหละแต่ว่าค่อยมันจำเป็นเนี่ย
นิดนึงดิ
โอ้ยบ่ได้ลาหรอกเมืองหน้ารถนะ แต่ว่าใต้ไก่เติมเป็นแสนนะจ๊ะ
เอาไปว่าอ่าเขาก็สิคิดว่าเขาว่าว่าเอาบ่เป็นหยังอ้ายเขาว่าโอนก็ได้เขาว่านะ ว่าจะว่าโอนว่าหยังน้องไอ้ผมมีในบัญชีก็บ่มีโอนว่ะมีแต่บัญชีเงินบาทเดือนหกร้อยบาทนี่นะว่ะอุปจังโอนว่ะ อ่าเพราะว่าเงินในบัญชีก็บ่ขอโทษนํพี่น้อง
เอาเหือก็พอเหือเอา
อ่า เหลืออยู่หกร้อยบาทในบัญชีก็ได้
พ่อเป็นขวัญวะ
เอาเงินออกมามันมันได้มาแล้วลุงก็ไปจ่ายค่างวดรถอันที่ยืมเพิ่นเนาะ อ่ายืมเพิ่นแล้วก็หยิบยืมน้องนุ่งใช้น้ำแน่พี่น้องเนาะ อ่ามันบ่พอ ก็ เอ่อ ถิ่มไว้ในบัญชี
เอา
สองพัน บาท เงิน สองพัน บาทกดมาได้ขึ้นไปเหนือใช้ได้ สามสี่ มื้อเพิ่นพี่น้องไอ้หาเงิน สองพัน บาทอ่ะแต่ยาเขายังว่าอยู่อ่า จากเคยซื้อไปเป็นคิวเงินกงชั่วมื้อนี่นะ
บ่มีบ่
เฮ้ยลามถุงบางคลิปกับบ่มีซ้ำชั่วมื้อนี่ไปให้พี่ให้น้องน่ะเอ้ามันจำสภาพงานได้ เอาเฮาบ่มีเฮาเฮาเอายังสิให้เนาะมันก็ธรรมชาติ บ่มีก็ยังสิฝืนอยู่
บ่บ่ได้แตกต่างเบิ่งการแต่งตัวแล้วก็โห
เป็นได้ไร
หมดสภาพ
เศร้าแม่นบ่
เศร้าวอง
มันจะบ่มีเวลามันบ่มีมีบ่มีบ่อยากจะแต่งชัดดังนะเดี๋ยวนี้นะ
เศร้าวอง ผมแล้วทรงผมแล้วก็ตกเลยสวย
แบบเหี่ยวแบบเหี่ยวเริ่มเหี่ยวเริ่มอย่างไรเนาะ
เดี๋ยวจังหวะแล้วเนาะ
เลยมันธรรมชาติธรรมชาติพี่น้องเลยอ่ามีขึ้นก็ต้องมีลงคนเฮาก็ดีคือกันเฮาง่ายๆกับมันเฮ็ดให้เฮา อ่า อะไรนะเพิ่นบอกว่า
หยัง
ฮะ
หยัง
ฝึกจิตใจ อ่าฝึกจิตใจไปนำว่าเออ ว่าวิกฤตแล้วนะตอนนี้นะเออ
อ๋อที่จริงค่ะวิกฤตแต่ใดมา
<laughs>
เนาะ
แต่มันก็วิกฤตหนักอีหลีว่าวันนี้ตั้งแต่เคย YouTube มามีเรือนนี่ที่แบบว่า อ่าหนักอีหลีเอาเพราะว่ามันเดือนก่อนอ่าลุงชนงัวเนาะ ชนงัวก็ตอนนั้นก็เสียเงินแล้วเสียทรัพย์แล้ว บัดเฮาบ่ทันได้มีเงินอย่างเลยบัดที่นี่บัดมาเกิดตัวนี้ขึ้นมาอีกบัดที่นี่มันก็เลยแบบสองเดือนซ้อน เพิ่นว่าซุปเปอร์เบิ้ลพี่น้องเอ้ยว่า
เก็บเก็บเงินบ่ทันเด้บัดนี้
หมุนเงินบ่ทันอย่ามาเก็บอย่ามาเก็บหมุนเงินบ่ทัน
แม่นมีรถนี่เก็บเงินแทบจะบ่ได้เลย
เออ บ่แบบว่าคือไปน้ำหมู่นี่แบบว่ารถสมมุติว่ามันเสียมันหยังแบบว่าคือว่าขอโทษนำเนาะแบบว่าไปนั่งรถหมู่เดี๋ยวเฮาแค่เติมน้ำมันช่วยกัน เวลามันเปลี่ยนหันเปลี่ยนนี่หนักๆบัดเฮาแบบ เฮาบ่ได้เปลี่ยนหันนะว่าง่ายๆซะอ่าว่าง่ายๆคือ หมู่เป็นคนเปลี่ยนเนาะว่าง่ายซะ อ่ามันก็บ่ได้หนักอันนี้มันรถเฮาเองเฮาบ่เปลี่ยนเฮาแบบบ่มีขี้แม่นบ่เนาะมึงไป มันก็เลยเว้าลิ้นรั่วไปนำเลยเดี๋ยวนี้
เอาเอาย่อหลายเอาเอาบัดพอแล้วบัดนี้เนาะ
เออ โอเคพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวอันว่า อ่าลุงเสียวเข้าไปขายก่อน อ่าว่าสิได้เท่าใด
เท่าไหร่ก็ส่งเมสเสจมาบอกนำเลยเด้อ
โดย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 อ่า
เงินหายจ้อยแล้วเห็นบ่
ถ้าเบิ่งในคลิปได้หยังก็บ่ได้บ่ โดยเอาพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณขอบคุณขอบมุกขอบใจพี่น้องที่เขามา ให้กำลังแรงใจเขามาติมาเตือนเขามา อ่าให้กำลังใจเขามาเว้ามาชมเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณขอบคุณในไลน์พี่น้องอยู่ดีมีแห้งอย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องเด้อลำๆเรื่อยๆไปแล้วพี่น้อง
ใช่เข้าก็ได้
สบายดีเด้อ
สิได้จักโลนี่หมดกินบ่แดด